สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา test สินค้าจะเป็น H96 max นะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ ลูกค้าต้องการที่จะปรับขนาดหน้าจอนะคะ โดยการเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ Setting ตั้งค่า แล้วก็จากนั้นให้เข้ามาตรงที่ Device นะคะ ตรงนี้ แล้วก็เนี่ยค่ะ จะเขียนคำว่า Display นะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ด้านบนที่เมาส์ชี้นะคะ ให้ลูกค้ากดเข้าไป แล้วก็กดตรงนี้ได้เลย มันจะเขียนคำว่า HDMI เนี่ยค่ะ แล้วก็จากนั้นให้ลูกค้าเลือกคำจะเป็นในส่วนของเขาจะเขียนคำว่า Zoom นะคะ ให้ลูกค้ากดตรงนี้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหน้าจอลักษณะประมาณนี้ ก็ให้กดซ้ายขวาขึ้นลงเนี่ยค่ะ อันนี้คือกดขึ้นลงซ้ายขวาก็คือตามรีโมทของเรานี่นะคะ หรือจะใช้เมาส์ในการปรับเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะการหน้าจอ อันนี้ก็คือขยายให้เต็มหน้านะคะ อันนี้ขยายเนี่ยให้เต็ม การขยายหน้าจอก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ก็คือลูกค้าสามารถทำได้นะคะ ภาษาลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นกันนะคะ ก็คือให้เข้าตั้งค่าเหมือนเดิม เข้าที่ Setting ตั้งค่าเหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทย ก็เข้าตรง Device เหมือนเดิมนะคะ ก็คือตรงนี้ จากนั้นให้กดตรงนี้คำว่า Language นะคะ จะเป็นลักษณะเหมือนรูปโลก ส่วนตัวเปลี่ยนหน้าจอที่ว่าปรับขนาดหน้าจอก็คือจะเป็น Display นะคะ ตัวนี้ที่เมาส์ชี้จะเป็นเปลี่ยนภาษาเนี่ยค่ะ มันจะมีให้เลือกเยอะเลย ส่วนภาษาไทยจะอยู่ช่วงล่างๆนะคะ ในการเลือก อันนี้ก็คือขึ้นอยู่ที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ พอดีอินเทอร์เน็ตน่าจะหลุดก็คือเข้ามาลักษณะประมาณนี้นะคะ ในการตั้งค่า ขอบคุณค่ะ